สถานที่แห่งนี้ที่ไม่ว่าทุกคนจะมาจากที่ไหน แต่เมื่อมาระยองแล้วก็คงจะต้องแวะมาเที่ยวให้ได้กันสักครั้ง
Is a sweet day, enjoying my time alone, playing my favorite music in my
วันนี้เราอยู่กันที่สวนทิวลิประยองนะคะทุกคนอยู่ที่ตำบลมาบตาพุดอำเภอเมืองระยอง
พิกัด
อยู่ในโซนนิคมอุตสาหกรรมเลยนะคะ
อยู่
เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ
เปิด
ตั้งแต่9โมงครึ่งถึง4โมงครึ่งวันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะคะตะเลิกและที่สำคัญไม่เสียค่าเข้าชมด้วยสวนทิวลิปนะคะ
ปิด เลิก แล้ว
เขาจัดแสดงที่อาคารนิทัศน์พันธุ์พฤกษาพอเดินเข้าไปแล้วเนี่ยโซนแรกที่เราเจอก็คือโซนน้ำตกจัดโซนน้ำตกได้แบบร่มรื่นมากทุกคนแล้วก็สวยคือถ้าเดินเข้าไปได้ทุกคนน่าจะเดินเข้าไปกันหมด
แล้ว เขา มาก
แล้วเดินเข้าไปอีกหน่อยก็จะเป็นพื้นที่แสดงดอกไม้เมืองหนาวคือพื้นที่สวนทิวลิปนั่นแหละทุกคนจริงๆเนี่ยดอกไม้เขาจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลมาในช่วงเดือนตุลาก็เลยจะเป็นดอกทิวลิปเต็มเลยหน้านี้จะเป็นดอกไฮเดรนเยียตอนที่เราไปก็ยังพอมีอยู่นะ
หรือก็ จริง เรา แต่ก่อน แต่
แล้วก็ข้างในเนี่ยอากาศเย็นกำลังดีเลย ที่นี่เขาไม่ได้ใช้แอร์นะคะ แต่เขาใช้เป็นก๊าซธรรมชาติเหลวข้างในเขายังมีร้านขายกาแฟ
แล้วก็
แล้วก็ยังมีร้านขายดอกทิวลิปด้วยนะ คือดอกทิวลิปที่นี่มีหลายสีมากทุกคน สามารถถ่ายรูปแล้วก็เอาไปสวัสดีวันจันทร์วันอังคารแบบนี้ได้เลยทุกคน และนี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่น่ารักมาก ปกติจะเห็นแต่นาขั้นบันได อันนี้ทิวลิปขั้นบันได แล้วก็อย่างที่เราบอกว่าไม่ได้มีแค่ทิวลิป ก็ยังมีดอกไม้อื่นด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือสวนทิวลิปจังหวัดระยองในเดือนตุลาคม